อาจารย์วิษณุอาจารย์วิษณุเอาไหมเอาเอาไม่ใช่ไปสัมภาษณ์หน้ารถนะ
อาจารย์ครับเชิญเชิญเชิญที่ร่มเลยครับ
ครับ
โทรศัพท์ครับ
ครับเชิญนะครับ
อาจารย์คะ ถามถึงกรณีเลขไทยหน่อยค่ะอาจารย์ที่
อ๋อ
ว่าจะมีการเรียกร้องให้ยกเลิกในระบบราชการค่ะอาจารย์มองว่ายังไง
ก็ได้เห็นข่าวแต่ว่าไม่ได้ชัดเจนนะ จะใช้คำว่ายกเลิกไม่ได้หรอกเขาเรียกร้องให้เอามาใช้ เลขอาราบิก ในระบบของดิจิทัลซึ่งก็ถูกต้องแล้วมันต้องใช้เลขที่เป็นสากลไม่งั้นฝรั่งอ่านไม่ออกแต่ในกรณีที่เป็นเอกสารของไทย หนังสือราชการ หนังสือเรียนเราก็จำเป็นต้องใช้เลขไทยประเทศไหนก็ประเทศนั้นเขาก็ใช้ภาษา ราชการของเขาแต่เมื่อไหร่ที่ออกไปสู่สากลก็ต้องปรับให้เข้ากับสากลมันก็จะใช้เลขอาราบิก ในระบบดิจิทัลได้ แม้กระทั่งอย่างพศ พุทธศักราชกับคศเนี่ยถ้าใช้ในประเทศไทยเราก็ใช้พศ แต่เมื่อไหร่ที่จะใช้ต่างประเทศเราก็ต้องใช้คศ เพราะจะใช้พุทธศักราชคนอื่นเขาก็จะไม่เข้าใจ อย่างมากก็วงเล็บกำกับเอาไว้ ทั้งสองภาษาก็ได้ครับ
นี่ก็เท่ากับว่าเอกสารราชการต้องทำเป็นสองเวอร์ชันนะคะ
ก็เป็นเป็นเวอร์ชันเดียวนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องมีการแปล เพราะว่าเอกสารราชการมันก็หนังสือไทยใช่ไหมนี่พอไปต่างประเทศเข้าไอ้ข้อความอื่นเนี่ยมันก็ต้องแปลอยู่แล้วเมื่อแปล เราก็เปลี่ยนเป็นใช้เลขเลขอาราบิก เหมือนอย่างเวลาเราพูดถึงโควิด สิบเก้า อย่างเงี้ย ถ้าเราเป็นโควิดแล้วก็เลขไทยเนี่ย มันก็อาจจะไม่เข้าใจ ก็จำเป็นต้องใช้ ภาษาไทยคอโอโควออีดอวิดแล้วก็ ขีดแล้วก็สิบเก้าอาราบิกอย่างเงี้ยผมว่าในราชการเขารู้อยู่แล้วว่ากาลเทศะมันควรจะเป็นยังไง
แต่ราชการชอบใช้เอาเอาเอกสารราชการไปสแกนเป็น พี ดี เอฟ อย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นเอกสารที่ใช้ตัวเลข
เลขไทย
เลขไทย
อ่าอ่า
มันกลายเป็นว่าเกิดความยุ่งยากในการ
ก็ต้องยอมให้ยุ่งยากเพราะเราก็ต้องรักษาสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเอาไว้
จะมีการชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนไหมคะว่าถึงความจำเป็นที่ต้อง ชี้แจง
ก็หน่วยงานที่ที่เขาจะชี้แจงมีอยู่แล้ว ราชบัณฑิตยสภาก็ดี กระทรวงศึกษาธิการก็ดีกระทรวงวัฒนธรรมอะไรก็ดีเขาจะช่วยทำความเข้าใจในส่วนเหล่านี้ให้
มันมีบางฝ่ายถึงขั้นไปเรียกร้องให้เลิกใช้พุทธศักราชด้วย
นั่นแหละนั่นแหละเรารู้ว่ามันจะขยับไปอย่างนั้นซึ่งเราก็ต้องยืนตรงนี้เอาไว้ซะก่อน
อาจารย์คะแต่ว่ามันเกิดความแบบ ถกเถียงกันในสังคมที่มันจะบานปลาย
ก็มันเถียงในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ถ้าจะให้เป็นเรื่องก็คือต้องยอมรับว่า ในระบบของไทยเราก็ใช้แบบไทยแต่เมื่ออะไรที่ก้าวไปสู่สากลก็ต้องใช้อย่างสากลเป็นธรรมดาครับ
อาจารย์ครับขอเรียนถามเรื่องที่เป็นหาที่จะประกาศที่เก้าเนี่ย แล้วหมายตัวพรบไม่ผ่านเรื่องของหน้ากากอะไรด้วยหรือเปล่า
ก็คง คำตอบจริงๆนะอยากให้ถามทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเขาจะต้องเตรียมการเรื่องนี้ แต่ว่าในอีกไม่กี่วันผมจะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่นสำนักงานศาลยุติธรรมปปส กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็นักวิชาการภายนอกมาหารือในเรื่องนี้กันซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเขาเตรียมทางออกของเขาเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่ารายละเอียดขอให้ถามทาง อธิบดีกรมอนามัยหรือไม่ก็เลขาอย.
ถ้าให้เขาเข้ากฎหมายนะครับ ถ้ายังไม่มีอะไรตอนนี้ ที่เก้ามีแต่สุญญากาศ
มันไม่ใช่สุญญากาศมันจะเปลี่ยนจาก ผิดเป็นไม่ผิดไปเลย ซึ่งเราไม่เรียกว่าสุญญากาศ
อย่างเช่นคนสูบกัญชาอะไรอย่างนี้ได้เพราะไม่มีกติกาอะไรบังคับหรือเปล่า
ก็ตรงนี้กระทรวงสาธารณสุขเขาเตรียมที่ที่จะมีมาตรการรองรับ เขาเตรียมไปแล้วเขาเขียนไปแล้ว
อ่าจะได้โอกาสจะสาธารณสุขซึ่ง ปัจจัยท้ายของเอกสารไม่พอ
เอ่ออันนี้คือสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขได้ได้เตรียมเอาไว้ส่วนจะพอหรือไม่ผมยังตอบไม่ถูกเพราะผมยังไม่เห็นไอ้ตัวประกาศอันนั้นนะ ที่จริงอยากจะทำวันนี้หรือพรุ่งนี้ด้วยซ้ำไปแต่ว่ากำลังดูว่ามันจะไปรบกวนการชี้แจงงบประมาณหรือไม่ เร็วที่สุดครับ
อาจารย์ครับ
ด้วยฮะก็ กระทรวงยุติธรรมผมกำกับอยู่แล้วก็เอาปปสมาไม่ต้องหน่วยงานอื่นเลย
อาจารย์ครับเห็นคุณเต้อ้างว่าท่านนายกเองเนี่ยกำชับในเรื่องของคดี คุณแตงโมให้เป็นอยู่ในคดีของ ดี เอส ไอ อะครับอาจารย์
ผมไม่ทราบเรื่องครับ ผมไม่ทราบ
เรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามีการเร่งรัดเนี่ยจะต้องมาผ่านที่อาจารย์ก่อนไหมครับในฐานะที่เป็นประธานคดีพิเศษครับ
เอ่อผมเป็นประธานคดีพิเศษแต่ว่าผมไม่ได้ดูกรมคดีพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าคณะกรรมการยังไม่สั่งให้เป็นคดีพิเศษมันก็ยังไม่มาถึงผม แต่กรมเนี่ยเขามีหน้าที่ประจำวันของเขาอยู่แล้ว ซึ่งกรมนี้ผมไม่ได้ไม่ได้กำกับดูแล
มีโอกาสที่นายกจะพูดในลักษณะที่เปิดออก
ไม่ทราบครับ
ในแง่ในแง่
ขาชาแล้ว มันก็มีเด็กไป ขาชา ไม่ได้ขาแจ้ง
คิดว่าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขต้องตอบมากกว่าผม
ซึ่งซึ่งควรจะต้องทำให้เสร็จก่อนเก้ามิถุนา
เอ่อหรือไม่เสร็จก่อนเก้าก็ได้แต่ว่าเตรียมเตรียมมาตรการรองรับเอาไว้เพื่อจะได้ประกาศเตือนประชาชน ครับ
ค่ะ พูดถึง
ทราบได้ทราบเรื่อง ผมถึงจะได้เชิญมาหารือ แล้วก็มาพร้อมกันเลย
ขอเชิญเครือข่ายมามาให้คำให้ความเห็นด้วยเหรอ
มันไม่ใช่ว่าเครือข่ายเอาว่านักวิชาการก็แล้วกันเพราะว่ามันหลายกลุ่มเหลือเกินนะก็คงจะมาสักบางคนก็พอ
อันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ก็ถึงบอกว่าถ้าทำได้ผม แจ้งเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่าขอเป็นวันนี้ได้ไหมซึ่งเขาเขาเขาตามตัวกันไม่ทัน ทีนี้พรุ่งนี้ได้ไหมก็ เขากลัวเขาต้อง standby ส่วนราชการเขา standby เรื่องงบประมาณแต่ถ้า ถ้าปลีกตัวได้เอาว่าเร็วที่สุดก็แล้วกัน ถ้าปลีกตัวได้เขาเขาจะปลีกตัวมา ผมก็เลยบอกไม่เป็นไรถ้ายังไงประชุมที่สภาก็ได้
ขอบพระคุณครับ
ปัญหาคือนักวิชาการไปถามเขา คนไอ้กระทรวงกระเซิงหน่วยราชการมันมันอยู่กับที่
เอาเปเปอร์รอ
แต่ว่านักวิชาการเนี่ยเขาต้องนัดกันมา
อ๋อครับ ขอบคุณครับ